สปอยแมน
เมื่อพนักงานเก็บเงินทางด่วนคนหนึ่งแอบถ่ายคลิปนางแบบที่กำลังทำบางอย่างอยู่บนรถไปประจานโดยที่เธอไม่รู้เลยว่าการกระทำของเธอในครั้งนี้มันจะย้อนกลับมามอบความหลอนให้กับเธอจนลืมหายใจ ขอขอบคุณ แอท บี เอ็น เค แปดแปด ที่หนึ่งของวงการเกมออนไลน์ที่เล่นสนุกได้ทุกที่ทุกเวลา สวัสดีครับพบกับผมสปอยแมน วันนี้ผมจะมาสปอยกับหนังไทยสุดหลอนที่มีชื่อว่าทางด่วนจากตีสาม AFTERSHOCK ที่ได้ออกฉายไปเมื่อปี สองพันสิบแปด และถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็มาฟังสปอยกันเลยนะครับ เริ่มเรื่องที่พิมพ์พนักงานเก็บเงินทางด่วนที่มีนิสัยติดโลกโซเชียลไม่เว้นแม้แต่กระทั่งตอนที่เธอกำลังทำงานเธอก็ยังคลุกอยู่กับมันจนถึงขั้นโดนลูกค้าเข้ามาต่อว่าเป็นประจำโดยที่ตัวของเธอนั้นกลับไม่ได้รู้สึกรู้สากับสิ่งที่ตัวเองทำเลยสักนิดจนมาวันหนึ่งหลังจากที่พิมพ์ได้โพสต์คลิปคลิปหนึ่งของเธอที่มีลงไปมันก็กลับทำให้คลิปคลิปนั้นเกิดเป็นกระแสขึ้นมาเป็นวงกว้างและถูกพูดถึงเป็นอย่างมากจนตัวของเธอนั้นแทบจะไม่ทันตั้งตัวแต่ในขณะที่พิมพ์กำลังเดินไปเข้ากะทำงานระหว่างทางเธอก็ได้เจอกับเพื่อนร่วมงานที่สนิทกันอย่างจุนที่ได้เข้ามารอสอบถามเธอถึงเรื่องคลิปคลิปนั้นว่ามันเป็นเรื่องจริงอย่างที่แกได้โพสต์เอาไว้หรือเปล่านั่นทำให้พิมพ์ที่ได้ยินแบบนั้นตอบกลับไปด้วยความไม่พอใจว่าทั้งหมดมันก็เป็นจริงๆอย่างที่แกได้เห็นในคลิปนั่นแหละเนื่องจากพิมพ์เธอได้แอบถ่ายคลิปของนางแบบสาวคนหนึ่งที่ในขณะกำลังทำบางอย่างอยู่กับชายอีกคนในรถของตัวเองเธอจึงตัดสินใจนำคลิปคลิปนั้นมาโพสต์ลงบนโลกโซเชียลจนทำให้โซเชียลในตอนนี้ต่างพากันเข้ามาต่อว่านางแบบสาวในคลิปกันอย่างดูถูกและรุนแรงโดยที่ตัวของพิมพ์เองก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันและดูเหมือนจะสนุกด้วยซ้ำที่ได้เป็นคนทำเรื่องทั้งหมดนี้ให้เกิดเป็นกระแสขึ้นมา ในคืนนั้นระหว่างที่พิมพ์กำลังนั่งทำงานในตู้เก็บเงินอยู่เพียงลำพังเธอก็กลับโดนหัวหน้าที่อยู่ในห้องควบคุมวอเข้ามาต่อว่าที่เห็นว่าเธอมัวแต่เล่นโทรศัพท์จนไม่ได้สนใจในหน้าที่ที่ตัวเองกำลังรับผิดชอบนั่นทำให้พิมพ์ที่ได้ยินแบบนั้นกลับไม่ได้รู้สึกอะไรสักเท่าไหร่พร้อมกับขอหัวหน้าเธอไปเข้าห้องน้ำในตอนนั้นอีกด้วยแม้ว่าตัวของพิมพ์เองเพิ่งจะได้เข้ากะมาเพียงไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น และนั่นมันก็ทำให้ตัวของหัวหน้าเกิดรู้สึกเอือมละอาในตัวของพิมพ์ไม่ใช่น้อยเหมือนกัน ตัดมาที่พิมพ์ที่ในตอนนี้กำลังทำธุระส่วนตัวของเธออยู่ในห้องน้ำพร้อมกับบรรยากาศรอบๆที่ดูวังเวงและดูน่ากลัวจนขนลุกยังบอกไม่ถูกแต่แล้วในตอนนั้นเธอก็กลับเห็นเงาอะไรบางอย่างกำลังยืนอยู่ทางด้านหลังของเธอเมื่อพิมพ์ค่อยๆพาตัวเองเดินเข้าไปหาสิ่งสิ่งนั้นเธอก็กลับต้องร้องออกมาด้วยความตกใจเมื่อจู่ๆมันกลับมีถุงห่อศพล้มลงมาและพยายามเอื้อมมือของมันเข้ามาคว้าตัวของพิมพ์เอาไว้ให้ได้นั่นทำให้พิมพ์ที่ได้เห็นแบบนั้นตกใจกลัวเป็นอย่างมากก่อนที่จุนจะรีบวิ่งเข้ามาและพาตัวของพิมพ์ที่กำลังร้องโวยวายอยู่ออกไป เมื่อออกมาได้ตัวของพิมพ์ก็ได้บอกกับจุนอย่างเสียสติว่าเธอนั้นเห็นผีแต่จุนที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็กลับไม่เชื่อเพราะเขาทำงานที่นี่มาตั้งหลายปียังไม่เคยเห็นผีหรือมีอะไรเลยที่ผ่านมาแต่แล้วหัวหน้าที่เห็นว่าพิมพ์ไปเข้าห้องน้ำนานก็ได้เดินมาตามและสั่งให้จุนไปดูเครื่องสำรองไฟให้ทีพิมพ์จึงหันไปถามกับหัวหน้าด้วยความร้อนใจว่าที่นี่มันเคยมีคนตายหรือเปล่าแต่หัวหน้าที่ได้ยินแบบนั้นก็ยังยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่าตั้งแต่อยู่มายังไม่เคยมีใครมาตายในที่แห่งนี้เลยจริงๆแต่ก่อนที่หัวหน้าจะสั่งให้พิมพ์รีบกลับไปทำงานเธอก็ได้เข้ามาถามกับพิมพ์ด้วยความซีเรียสอีกครั้งว่าพิมพ์นั้นรู้หรือยังว่านางแบบคนที่พิมพ์แอบถ่ายคลิปวันนั้นตอนนี้เธอได้เสียชีวิตไปแล้วเนื่องจากแบกรับความอับอายกับเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ไหวนั่นทำให้พิมพ์ที่ได้ฟังถึงกับต้องอุทานออกมาด้วยความตกใจพร้อมกับรีบกลับมาเปิดโทรศัพท์ของเธอขึ้นมาดูจนได้พบกับภาพขณะเก็บร่างของนางแบบสาวและภาพที่เธอเห็นในข่าวเหมือนกับสิ่งที่เธอได้เจอในห้องน้ำวันนี้ไม่มีผิด แต่ในขณะที่พิมพ์กำลังตกใจกับข่าวที่เพิ่งได้รับมันก็กลับปรากฏร่างของผ้าห่อศพที่ในตอนนี้กำลังยืนมองเธออยู่ด้านนอกด้วยสายตาที่อาฆาตจนทำให้พิมพ์ที่ได้เห็นแบบนั้นทำอะไรไม่ถูกและตัดสินใจรีบวิ่งหนีออกมาจากตู้เก็บเงินในตอนนั้นด้วยความกลัวทันทีจนทำให้จุนที่ได้ยินเสียงร้องโวยวายของพิมพ์พยายามจะวิ่งออกไปตามตัวของพิมพ์นั้นกลับมาแต่ไม่ว่าจุนจะรั้งพิมพ์ให้หยุดยังไงพิมพ์ก็แทบจะไม่ได้ฟังเสียงตะโกนเรียกของเขาเลยหัวหน้าที่เห็นท่าไม่ดีเธอจึงได้รีบโทรศัพท์ไปแจ้งกับทางตำรวจทางหลวงพร้อมกับบอกให้จุนนั้นกลับไปอยู่ที่ช่องเก็บเงินแทนพิมพ์ก่อนโดยที่ทั้งสองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวของพิมพ์นั้นกำลังเจออยู่กับอะไร ตัดมาที่พิมพ์ในตอนนี้ที่ยังคงวิ่งหนีออกไปเรื่อยๆด้วยความกลัวและขาดสติแต่เธอก็ไม่อาจหนีร่างห่อศพร่างนั้นได้เพราะความโกรธแค้นที่นางแบบสาวมีต่อเธอมันไม่อาจเทียบกับสิ่งที่ตัวของพิมพ์ได้เจอเลยแม้แต่น้อยเธอต้องตายเพราะการกระทำที่ไร้ความสำนึกของพิมพ์เพราะเหตุการณ์ในคืนนั้นมันไม่ได้เป็นแบบที่พิมพ์เธอโพสต์ลงไปเลยสักนิดแท้จริงแล้วเธอเพียงแค่ก้มลงไปหากระเป๋าเงินข้างคนขับเท่านั้นเพื่อที่จะนำเงินมาจ่ายค่าทางด่วนแต่คลิปที่พิมพ์โพสต์เธอกลับเลือกตัดแค่บางส่วนจนทำให้สังคมเข้าใจผิดจนทำให้แฟนหนุ่มของนางแบบสาวหึงจนหน้ามืดตามัวและเพราะความสัมพันธ์ของทั้งคู่ที่ไม่ค่อยดีอยู่แล้วแถมยังต้องมาเจอกับคลิปอื้อฉาวแบบนี้อีกเขาจึงมองว่าเธอคบชู้และลงมือทำร้ายเธออย่างไร้เหตุผลจนเธอเสียชีวิตจนไม่เหลือแม้กระทั่งใบหน้าของเธอที่เคยงดงามไว้เลย พิมพ์ที่ทำทุกอย่างลงไปเพื่อความสนุกของตัวเองและในตอนนี้เธอก็กำลังจะได้รับบทเรียนราคาแพงที่สุดในชีวิต เพราะขณะที่เธอกำลังวิ่งหนีร่างของนางแบบที่ตามหลอกหลอนเธอก็กลับถูกรถเก๋งคันหนึ่งที่ขับมาด้วยความเร็วพุ่งเข้ามาชนที่เธออย่างจังจนทำให้ร่างของเธอกระแทกพื้นอย่างแรงจุนที่รีบวิ่งตามมาหาพิมพ์จนทันเขาตกใจเป็นอย่างมากที่ได้เห็นว่าร่างของเธอกำลังนอนอยู่บนพื้นและได้รับบาดเจ็บเขาจึงรีบเข้าไปแบกตัวของพิมพ์ขึ้นบนหลังพร้อมกับรีบพาตัวของพิมพ์นั้นกลับไปที่ด่านตอนนั้นในทันที ตัดมาที่หัวหน้าในตอนนี้ที่กำลังได้รับสายจากทางตำรวจทางหลวงว่าทางตำรวจได้พบกับร่างของพิมพ์แล้วแต่เธอนั้นถูกรถชนจนทำให้ร่างกระเด็นตกลงมาที่ถนนด้านล่างจนเสียชีวิต พร้อมๆกับที่เธอได้มองไปเห็นจุนกำลังเดินแบกร่างของพิมพ์เธอกลับมาที่ด่านเข้าพอดีโดยที่จุนไม่รู้เลยว่าพิมพ์เพื่อนรักของเขานั้นเธอได้ตายไปแล้ว ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการสปอยหนังที่มีชื่อว่าทางด่วนเป็นยังไงกันบ้างครับกับตีสาม AFTERSHOCK ในตอนนี้ความมักง่ายและการเล่นสนุกที่ไม่คิดอะไรของพิมพ์มันกลับทำให้คนคนหนึ่งที่ชีวิตกำลังจะไปได้ดีต้องมาจบชีวิตลงไปอย่างโหดร้ายแล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับตีสามในตอนนี้อย่าลืมคอมเมนต์บอกแอดกันหน่อยนะครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ